เฮ้ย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 
มีอะไรครับลุง
น้อง จะซ้อมถึงเมื่อไหร่เนี่ย
ก็เพิ่งเริ่มอะครับ
อ๋อเหรอ เพิ่งเริ่ม
อืม
แล้วจะเลิกเมื่อไหร่
อีกสักพักกับลุง
มาซ้อมทำบ้าอะไรเนี่ยกลางวันแสกๆหืจะไปเล่นงานศพไขไง
เปล่าลุง ผมว่างก็ซ้อมดนตรี แล้ว ถ้าอย่างนั้นลุงจะให้ผมซ้อมตอนไหนอะครับ
ซ้อมตอนไหนก็ได้ที่ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ตอนนี้ เสียงมันดังโหนวกหูปวดประสาทคนจะนอน
ลุงนอนบ้าตอนนี้ครับ
เฮ้ยมันจะมากไปแล้วนะพูดจาอย่างเงี้ย รู้จักเด็กผู้ใหญ่บ้างไหม นี่รุ่นพ่อนะ
อ่ะลุงลุงลุงเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะเล่นเบาๆให้แล้วกันนะ
เออเบาๆหน่อยหรือไม่ก็เลิกเล่นไปเลยก็ดีนะ แล้วบอกเพื่อนด้วยมีมารยาทหน่อยมีการศึกษาไหมเนี่ยพูดจาอย่างเงี้ยฮะ พวกเด็กบ้า
โทษทีครับลุง
รู้จักเกรงใจผู้ใหญ่บ้างเว้ย
ไม่เอาไม่เอาเฮียต่อยคนแก่ไม่คุ้ม นี่เยอะกว่าแล้ว อ๋อ เฮียมีอะไรเนี่ย
เสียงเบสเสียงกีตาร์เสียงกลองผมนอนไม่ได้เลยผมนอนไม่หลับเลยฉลามอย่าโบย เนี่ยครับสารวัตรไอเด็กเวรพวกนี้ครับจับไปให้หมดเลยครับ
ทางเราได้รับแจ้งมาว่าบ้านน้องเนี่ยส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้านเขาอะ
บอกไปเลยครับผมเนี่ยแจ้งเองอะเล่นเพลงบ้าๆบอๆทั้งวันทั้งคืนชาวบ้านแถวนี้เขาเดือดร้อนไปทั่วหมดแล้ว
เฮ้ยลุงลุงอย่ามั่วดิ พวกผมอะซ้อมให้ตอนกลางวันชาวบ้านเขาไปทำงานกันหมดแล้ว มีแต่ลุงอะนอนอยู่บ้าน
ดูมันเถียงครับไอ้นี่กลางสุดเลยครับจับไปเลยครับสารวัตรโถยพวกเด็กไม่มีอนาคตพ่อแม่ไม่สั่งสอน
เฮ้ยลุงไม่พูดมาหมาเงี้ย
ดูเลยครับดูมันก้าวร้าวดูมัน
น้องใจเย็น ไอ้น้องน้องใจเย็น
จับไปเลยครับจับไปเลย
แน่จริงก็มาดิลุงอยากหลับใช่ไหมลุงมาดิได้หลับแน่
ดูมันดิครับดูมันดูมัน
มาดิ
เอาละครับเอาละครับน้าใจเย็นก่อนนะครับถ้าน้าจะเอาเรื่องเด็กพวกนี้เนี่ยน้าก็ต้องไปแจ้งที่เขตนะครับเขามีหน่วยงานดูแลเรื่องพวกนี้อยู่อะแล้วบ้านใกล้เรือนเคียงกันแบบเนี้ยคุยกันดีๆก็น่าจะดีนะครับนะ
ใช่ครับผมเห็นด้วยครับจ่ามาดิลุงเดี๋ยวผมได้คุยได้รู้เรื่องแน่
คุยไม่รู้เรื่องหรอกไอเด็กนรก
โอ้โหตู้เลย
ครับครับสวัสดีครับ อ๋อพอดีมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาแนะนำนะครับให้ผมโทรมาครับ ครับใช่ครับผมมีปัญหาเรื่องเสียงครับ ในซอยรักชัยครับ ครับเขาซ้อมดนตรีกันทั้งวันทั้งคืนเลยฮะ จะมาเร็วที่สุดวันไหนครับ พรุ่งนี้กี่โมงครับ ครับ ผมเรียนสายใครครับ สวัสดีครับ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 ผมเป็นคนโทรแจ้งเองครับพวกวัยรุ่นเกเรฮะวันๆเอาแต่ซ้อมดนตรีส่งเสียงหนวกหูมากเลยครับผมว่าพวกนี้อาจจะมั่วสุมติดยา น่าจะเรียกปปสมาตรวจฉี่ดูนะครับฉี่สีม่วงแน่นอนเลยครับ
อ้าวคุณลุงครับอย่ากล่าวหากันอย่างนี้สิครับลุง ไม่ได้เจอกันนานสวัสดีครับ
พวกผมเป็นหน่วยตรวจวัดระดับเสียงมาจากทางเขต ทางเราได้รับแจ้งมาว่าบ้านของคุณเล่นดนตรีเสียงดังรบกวนบ้านหลังอื่น อยากจะขออนุญาตเข้าไปทำการทดสอบหน่อยนะครับ
อ๋อได้ครับไม่มีปัญหาเลยครับถ้าเกิดเป็นประโยชน์ต่อชุมชนเรานี่ผมโอเคเลยครับเชิญเลยครับ อ่าเดี๋ยวจะรับน้ำไหมครับ เชิญเลยครับ
เราจะทำการวัดทั้งภายนอกและภายในบ้านนะครับ ยังไงรบกวนช่วยเปิดเสียงลำโพงให้ดังที่สุดด้วยครับ
One two three four เบื่อก็บอกกันก็ทิ้งกันไปเถอะก็ใครจะไปห้ามไว้ อาจจะยังดีกว่าปล่อยไว้อย่างนี้ บอกมาเลยว่าคิดยังไง จะอยู่หรือไปก็บอกมา บอกมาเลยอย่าเสียเวลา บอกฉันมาคนเดียว
ไม่เกินระดับครับ
ปกติ น้องเล่นเพลงแนวนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับปกติมันไม่เคยเล่นเพลงแนวนี้เลยกลองที่แกตีดังๆอยู่ไหน แกเอาไปซ่อนไว้ไหน อย่าแกอย่ามาโกหกฉัน อย่าไปเชื่อมันครับปกติมันมีกลองครับ
นี่มีกลองกันด้วยเหรอเนี่ย
มีครับมีแน่ผมยืนยันได้มันมีกลองชุดใหญ่เลยอะ ตีแต่ละทีนี่บ้านสะเทือนเลยอะ กลองอยู่ไหน
แต่พี่ว่า เล่นแบบไม่มีกลองก็เพราะดีเหมือนกันนะ น้องเล่นเพลงนี้ได้ไหม เพลงนี้พี่ชอบมากเพลงยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บอ่ะ
อ๋ออุ้ยพี่ขอมาผมจัดไปครับยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บนะครับ
คนที่รัก รักกันนั้นเจ็บไม่นาน เจ็บไม่นานคนที่รัก ใกล้กันช้ำใจยิ่งกว่าโอ้โห
เฮ้ย คนมาคนมาคนมา อุ้ย เฮ้ย ลุงอยากมากินสุกี้กันไหม
ลุงลุงลุง
ไม่ตอบด้วย
หน้านิ่งเลยว่ะ
เรียบร้อย
ไปนอนเหรอครับ
รีบรีบไปรีบไปให้ไกลสุดตา
แพ้แพ้เจอ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูเล่นแม่งแตกแน่
ไม่เอา
เดี๋ยวกันหนึ่ง
ถ้าเพลงของเราเสร็จเมื่อไหร่ กูแม่งจะปั๊มแจกแม่งทุกบ้านเลย
รวยเดียวทำฟรีเหรอ
เอีย ถ้าเราไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตคนดูเยอะแยะ นี่ตอนเรากระโดดลงมาในฝูงชน มือทุกคู่มันพร้อมจะรอรับเราอะ แค่นี้กูแม่งก็ตายตาหลับเลย
ใช่เลย กระโดดลงไปใส่คนดู มือเป็นพันๆคู่รอรับกูอยู่ ไปเลยดีกว่าเพื่อนฝูง
เฮ้ยพี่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  ขอรถเข็นหน่อยพี่ตื่นพี่พี่ผมจะตายแล้ว
นี่หลับอีกแล้วหรือไงเนี่ย ไม่อายคนอื่นเขาบ้างหรือยังไงหลับทุกคืน ถ้าจะหลับอ่ะกลับบ้านไปเลยไป แล้วนี่ขอโทษน้องเขาหรือยัง พูดสิ หลับอยู่หรือยังไง
ผมขอโทษครับ
ถ้าอย่างนั้นนะนะ กลับไปนอนที่บ้านให้พอเลย
ผมขอโทษจริงครับต่อไปผมจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกครับหัวหน้า
เฮ้ยลุง ลุง ลุง เฮ้ยลุงรอกันดิ เฮ้ย อะไรเนี่ยลุง เฮ้ยลุง เฮ้ยลุงหยุดก่อนเฮ้ยลุง เดี๋ยวก่อนลุง เฮ้ยลุง เฮ้ย ลุงผมขอโทษ
ครับ
ถ้าถ้าเราบุในราคาที่ที่ผมตกลงกับพี่มันจะมันจะไม่รบกวนมากใช่ไหมครับกับด้าน
อือฮึ ก็ก็อยู่ที่เราบุมากน้อย ขนาดไหนถ้าหลายชั้นหน่อยก็อาจจะเก็บเสียงได้
ไม่ต้องห่วงนะครับลุง เดี๋ยวพวกผมจะทำห้องซ้อมที่เก็บเสียงดีๆแล้ว คราวนี้ลุงนอนหลับสบายแน่นอน ชัวร์
การโกงก็ดี การทุจริต การฉ้อราษฎร์บังหลวง หรือที่เราเรียกกันว่าการคอร์รัปชันก็ดี แพร่หลายไปในสังคมไทยนั้น เหตุปัจจัยประการหนึ่งก็คือ คนเหล่านั้นเป็นคนที่เห็นแก่ตัว พอเขาเห็นแก่ตัวเขาจึงไม่เห็นหัวคนอื่น คิดเอาแต่ตัวฉันเป็นตัวตั้ง และเมื่อเห็นแต่ตัวฉันก็จึงไม่เห็นแก่คนอื่น เช่นในเรื่องนี้เราก็จะเห็นชัดเจนว่า สิ่งซึ่งเขาคิดว่าตัวเองกำลังเป็นผู้ชนะนั้น แท้ที่จริงแล้วเขากำลังทำให้ตัวเองได้รับความเดือดร้อน เมื่อวันหนึ่งเพื่อนของเขาประสบอุบัติเหตุเดือดเนื้อร้อนใจขึ้นมา เขาเพิ่งได้ค้นพบความจริงว่าแท้ที่จริงคนที่จะสามารถช่วยเขาได้ ก็คือคนที่เขากำลังเอาเปรียบอยู่นั่นเอง การโกงการคอร์รัปชันนั้นเป็นการก่อให้เกิดปัญหา ประการหนึ่งตัวเขาเองเป็นคนสร้างปัญหา ประการต่อมาปัญหาสังคมก็จะเกิดขึ้น และโดยที่เขาไม่นึกถึงว่ามันจะกลายมาเป็นปัญหาของตัวเองได้อย่างไร แต่ใครจะไปรู้ วันหนึ่งถ้าเขาไม่ลุกขึ้นมาแก้ปัญหา ตัวเขานั่นเองจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาโดยไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัว
ฉันรักเธอฉันรักฉันผิดไปแล้วฉันรักเธอแต่ขอโทษมันไม่ทันแล้ว
หนวกหูมากลืมจะหลับจะนอนเนี่ยมันทำอะไรกันวะ